กองกำลังผาเมืองโดยกองบังคับการผาดำหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพจัดกำลังพลเข้าร่วมฝึกอบรมเรื่องการดับไฟป่าและการใช้เครื่องมือดับไฟป่าเพื่อให้กำลังพลมีความรู้ความเข้าใจและสามารถปฏิบัติภารกิจได้พร้อมทั้งให้กำลังพลค่ะได้รับรู้ถึงภัยอันตรายของหมอกควันไฟป่าฝุ่นละออง PM 2.5 โดยการอบรมดังกล่าวนะคะจัดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาตำบลศรีดงเย็นอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายสุรพงษ์แก้วขาวหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยเวียงผาเป็นผู้ให้ความรู้ค่ะ ทางนี้อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าในช่วงสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงและสภาพอากาศที่ค่อนข้างแห้งนะคะโดยเฉพาะในช่วงปลายปีถึงช่วงต้นปีปัญหาไฟป่าฝุ่นควันถือว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือเป็นอย่างมาก ฉะนั้นค่ะทางกองกำลังผาเมืองจึงได้ร่วมกับหน่วยงานและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการเตรียมความพร้อมบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ